จะพามาเที่ยวสวนแตงกวานี่ของจริงครับไม่ใช่ของเล่นอันนี้ของจริงนะครับน้ำไม่ใช่พลาสติกนะเชิญครับนะ
ครับครับเดี๋ยวผมไปด้วยครับผมไปด้วย
พี่เชิญ ครับ
อุ้ยแล้วล่องแคบค่ะ
เอาพี่ดูว่าดีมันดีตรงไหนบ้างโอ้โหนี่กล้องมาใกล้ๆเลยกล้องครับพี่อธิบายหน่อยได้ไหมครับว่าใช้โสมแดงแล้วมันดียังไงบ้าง
ส่องเลยส่องเลยสวยมาก
เดี๋ยวเรามาถามพี่กันนะครับว่าใช้โสมแดงแล้วมันดียังไงบ้างนะกับแตงกวาครับ
นี่ขนาด10 เก็บได้10 วันแล้วเนี่ย
ครับ อันนี้มันก็ได้ผลดีกว่าที่ใช้ทุกอย่างมาที่เคยใช้
ครับ
ยอดมันเดินก็ยังบอกเขาบอกเป็นเตี้ยนะ
พี่ประทับใจยังไงบ้างครับถาม
ไม่ได้แล้วเขาบอกเขาเชื่อมถึง
นี่ขนาดเสริมนะ
ความประทับใจพี่ดีกว่า
อีกวันเลยเนี่ยก็เสริมเนี่ย
นี่ขนาดมันจะไปถึง
มันใช้แล้วมันเก็บได้นานเก็บได้ทน
ถ้าไม่เสริมนะวันนี้ยอดม่วงแล้ว
อ๋อ ใช้โสมแดงนะกับแตงกวาเนี่ยเก็บได้นานเก็บได้ทน
ครับ ครับ
โอ้ครับ
มันจะเก็บได้ประมาณ1 เดือนถ้าใช้อย่างอื่นมันจะได้ประมาณ20
อืม
วัน
อืมครับ
มันจะหมด เถามันจะเริ่มตาย
อ๋อ20 วันก็คืออย่างอื่น20 วันเนี่ยเถาเริ่มตายแล้ว
อ่า
ออกเก็บได้ไม่นาน
เก็บได้ไม่นาน
แล้วโสมแดงก็เก็บได้นาน
เก็บได้เดือนครับ
เป็นเดือนนะครับเก็บเป็นเดือนเลยนะใช้โสมแดง
เดือนหนึ่งนี่แล้วยังเก็บแตงถ้าคนมีมณะเก็บแตงขายสวนนอกได้อีกนะเก็บได้อีก
เดือนหนึ่งไปแล้วนี่นะยังเก็บได้อีก
จ้า
เดือนกว่า
แบบคล้ายๆว่าแตงไม่สวยหน่อยแล้วก็ส่งนอกข้างนอกใส่ถุงขายได้เลย
อ๋อ อ๋อใส่ถุงขายแบบจิ้มพริกอะไรเงี้ยโอ
จ้ามันไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังอยู่
้ ครับ เนาะครับเอาพี่ๆเราอธิบายหน่อยที่โอ้โหมันเยอะมากเลยเนี่ยตากล้องครับตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย โอ้โหมีทุกรุ่นเลยทุกไซส์ทุกขนาดเลย
ขนาด
นะเห็นไหมครับเนี่ย
เนี่ยดูความมันยืดของมัน
โอ้อันนี้เถานะ
ต่อขึ้นไปแล้วยังขึ้นตามไปอีก
เห็นไหมครับนะเถายาวมากๆเลย
ครับ
เนาะแตกทุกข้อเลยนะครับเนี่ย
เนี่ย
ครับพี่เล่าถึงความประทับใจผมฟังหน่อยไหมครับนะอย่างที่เห็นเนี่ยนะอย่างที่พี่เล่าให้ผมฟังเนี่ยนะใช้โสมแดงดีไงบ้างหนึ่ง ครับ
ก็พูดไม่ค่อยเป็นอ่ะ
พูดไม่ค่อยเป็นพี่ก็บอกพูดไม่ค่อยเป็น
ครับ
นะโอ้โหมันเยอะมากๆเลยผมยังตื่นเต้นเลยเนี่ยปกติที่พี่บอกว่าใช้อย่างอื่นเถามันไม่ค่อยเลื้อยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ใช้โสมแดงแล้วล่ะ
โสมแดงแล้วได้ผลคุ้มค่า
ครับ
มันก็เท่ากับราคาที่ว่ามันยังสมราคาอยู่อะ
ครับ
ราคาแค่นี้แต่ของขนาดนี้
กล้องจะมาถ่ายจมูกผมนะ โอ้โหนี่เห็นไหม
มันก็น่าได้ ผลได้กำไร
โอ้ เนี่ยมีทุกขนาดเลย
ครับ
ครับ เนาะ โอ้โหเยี่ยมเลยกล้องเรามาดูฝั่งนี้เห็นว่าจะมีเถาเดียวเหรอนะลองมาดูฝั่งนี้ก็มีนะครับนะนี่กำลังเก็บแล้วด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย เดี๋ยวมาอีกหน่อยมาอีกหน่อยมาดูอีกหน่อย ครับ ครับโอ้เยี่ยมเลยเนาะโอ้โหเยอะเลยเนี่ยกล้องครับเอางี้แล้วกันเนาะพี่เนาะถ้านะ มีเกษตรกรท่านใดนะดูวิดีโอชุดนี้ที่ผมคุยกับพี่เนี่ยถ้าเขายังไม่มั่นใจนะพี่จะบอกไงเขาได้บ้างครับถ้าเขาอยากใช้กับแตงกวา พี่จะบอกไงดีสมมติว่าเขามาดูเราคุยกันอยู่เนี่ยนะเขาอยากว่าจะใช้ดีหรือเปล่าว่ามันดีจริงเหรอโม้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้พี่จะบอกเขาว่าไงดี
ไม่รู้จะบอกเขายังไงก็บอกให้เขา มาหาซื้อกับ คุณทิพย์ล่ะ
ครับ
เนี่ยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่
ครับ คือพี่ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะความหมายก็คือจะบอกว่านะคืออยากให้ลองใช้ดูนะจะได้มั่นใจเพราะพี่เองก็ใช้นี้รุ่นแรกหรือเปล่าครับรุ่นแรกเหมือนกันเพราะพี่ทิพย์เนี่ยเป็นคนชวนให้ใช้นะฮะครับ เนาะถ้าพี่พูดไม่เก่งไม่เป็นไรเนาะตอนนี้ขยันมากเขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักพูดน้อยชกหนักนะแตงเยอะเลยนะครับถ้าท้ายนี้พี่อยากจะฝากอะไรสักหน่อยไหมครับ อยากจะพูดอะไรสักหน่อยไหม
แม่ครับพูดเลย
ครับผมก็ไม่อยากจะคุยกับพี่กันเยอะพี่ถือกันไกลด้วยเสี่ยวเหมือนกันนะ <laughs> ครับแต่งั้นผมขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสี่ยวกันไกล
ครับสวัสดีครับ